มา เอาสาก เราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปสักหน่อยนะคะ โอ้โหตีนไก่ โอ้โหโอ้โอ้
แม่จ๋าวันนี้แม่จะทำอะไรกินคะ
วันนี้แม่อยากกินขนมจีน ขนมจีนน้ำยาป่า ใส่ปลากระป๋อง แล้วก็ใส่ตีนไก่สักหน่อย เราก็ไปดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง พริกแห้ง กระชาย กระเทียมหอมแดง แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดหั่น เอ้ย ใบมะกรูดฉีก <laughs> ปลากระป๋องนะคะ อันนี้ปลากระป๋องนะคะ เราใช้ปลากระป๋องสองกระป๋อง
อืม
แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ตีนไก่เลือด เราไปทำกันเลยค่ะ เอาของไปต้มเลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราตั้งน้ำไว้แล้ว เราก็จะเอาตะไคร้พวกหอมพวกพริกนี่ลงไปต้มนะคะ พริกนี่ใส่เยอะๆ กระชายนี่ต้องใส่เยอะๆ ถึงจะอร่อยนะคะ ต้มทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวก่อนนะคะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาตักที่เราต้มไว้นะคะค่ะ มีตะไคร้ กระเทียม พริกเนาะ แล้วก็กระชาย เดี๋ยวเราจะเอาไป เอาไปปั่นหยาบๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาปลากระป๋องนะคะ มาเทใส่ในนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมา เอาสาก เอา
โอ้โห
<laughs> ตกลงไปข้างล่างเลยนะคะปะท่อ
เออสงสัยสารอาหารเยอะ
บันเทิง บันเทิงแน่ๆเลยนะคะ เราก็จะมา อันนี้
ฮะ
เราก็จะมาเอาสาก ตำตำตำให้เนื้อปลาละเอียดหน่อยนะคะ เราก็จะเอาปลากระป๋อง กับ เอ่อ เครื่องที่เราปั่นนะคะ มาใส่ในนี้เพื่อทำน้ำแกงน้ำยานะคะ
อืม คุณแม่คะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเติมปลากระป๋องที่เหลือลงไปนะคะ ใส่เป็นตัวๆค่ะ เพราะว่าเรา เราอยากกินเป็นตัวๆด้วย เดี๋ยวเราก็ จะทำการปรุงรสกันนะคะ ได้น้ำเอาใส่ให้หน่อย
<laughs>
ใส่ชูรส อ่าผงฟุ้งฟิ้งลงไปนะคะ
ฟุ้งฟิ้ง
โอเค ตามด้วยเกลือ เกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ
แล้วถ้าเค็มเราแก้ยังไงล่ะคะคุณแม่
ก็แม่เคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าแก้ได้ง่ายๆก็คือ เราจะต้อง
คือ ต้อง
เททิ้งไปเลย
อ้าว
แล้วเราก็จะมาตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ โอ้ เดี๋ยวก่อนเราจะใส่พวก
อืม
เครื่องในอะไรก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา <coughs> ใส่เครื่องในใส่เลือดลงไปนะคะ ส่วนตีนไก่กับ เราเอาไปตุ๋นไว้อยู่ เดี๋ยวให้มันสุกนะคะ เดี๋ยวเรา โอ้โห น้ำยาสีข้นๆเลยนะคะ
น่ากินเวอร์อะ
เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปสักหน่อยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวกันนะคะ
สักหน่อย
สักหน่อย หน่อยเดียวนะคะนั่น ไม่ใช่เยอะนะคะ นิดหน่อย โอ้โห ตีนไก่เราก็โอเคอยู่แล้วนะ เลือด ลงในปลา เรามาชิมรสนะคะ อืม อืม อ่อนเค็มไปหน่อย แต่ก็ได้ละ โอเค แล้วก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ตามด้วย ต้นหอม หั่นท่อน
ว้าว
เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ ดูนะคะ ตีนไก่ โอ้โห โอ้โอ เครื่องใน โอ้โอ
อัน อืมหน้าตา
สุดยอดมากเลยค่ะ
ว้าว
เมนูวันนี้นะคะ นำเสนอ เรามาดูหน้าตาขนมจีนแกงป่า ใส่ตีนไก่ ใส่ปลากระป๋องว่าน่ากินไหมคะ
ว้าว Amazing น่ากินมากๆเลยค่ะ
เราไปกินกันเลยค่ะ
วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณพี่ป้านาอาที่ช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องของหนู หนูจะตั้งใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ